สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ โอ้ยเนาะโทรศัพท์ก็จนถ่ายคลิปจนจะไม่ได้มัวหมดแล้ว ขายที่สวยราคาถูกนะคะ ปลูกไว้รอทุกอย่างแล้วเด้อ เจ้าของใหม่ รอคุณอยู่นะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ บักนาวก็มีอะไรก็มี โทรศัพท์ก็โอ้ย เด้ออย่าเพิ่งรำคาญเด้อ ที่6 ไร่นะคะ ขายที่สวยราคาถูก ขายที่ดินสวยราคาถูก ที่6 ไร่ 176 ตารางวา ขายในราคา6.5 ล้าน อยู่ที่บ้านบอนตำบลห้วยยางอำเภอเมืองสกลนครนะคะ ที่เป็นโฉนดที่ดินถมแล้ว มีไม้ผลไม้ยืนต้นเต็มพื้นที่ ยางนาก็โอ้ย บักใหญ่ค่ะ โตแล้วเลยค่ะ เชื้อเห็ดลงพร้อมเลยค่ะ มีบัดพยุงยางนา ไผ่ ไผ่ได้ดักของสวน มีไผ่ มีมะนาว มีผักหวานป่า มีหมดทุกอย่างนะคะ ติ๊กทำไว้หมดแล้ว มาเด้อ ราคานี้คือติ๊กลดราคานะคะ 6,500,000 บาทนะคะ ถ้ามาจะซื้อจริงๆ มาจริงๆ ติ๊กจะลดให้อีกค่ะ มาเลยค่ะ เหมือนกับครั้งก่อนไม่เอาเด้อ มาหลอกติ๊กโอ้ย หลอกนานมาก คนขายที่ทุกคนลำบากนะคะ เขาถึงขายที่ประกาศขายที่ขายเฮือนบ่ต้องดราม่าเด้อไม่ต้องคอมเมนต์แบบดราม่าให้ติ๊กพอแล้วค่ะ ติ๊กทำคลิปนี่ติ๊กไม่ได้น้อยที่ติ๊กจะไปขายที่ที่อื่นนะ ติ๊กทำคลิปไม่เป็นโทรศัพท์เก่าๆ ติ๊กเอามาทำคลิปขายที่ดินสวยราคาถูก ติ๊กก็อายุเยอะแล้ว ติ๊กเทคโนโลยีติ๊กก็ทำไม่เป็น แค่ลูกทำช่องให้ก็ ติ๊กก็ถ่ายซ้ำๆของตัวเองอยู่ เพราะว่าอยากขาย อยากขายที่ของตัวเองนะคะ ที่6 ไร่ 176 ตารางวา บ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำ ในสวนก็มีทุกอย่างพร้อมเก็บ ผลผลิต มะขามยักษ์ที่ก็ปลูก มะม่วง มีทุกอย่างนะคะ มะม่วง กระท้อน มะยงชิด อัน หมากอะไรอ่ะ หมากลองกอง ลองกองก็ปลูก ปลูกเบิดทุกอย่างทุกแนว กล้วยหอมทอง เบิดค่ะขนุนก็เยอะ คือพร้อมเก็บกินผลผลิตทุกอย่างนะคะ ในสวนหลังบ้าน พอดีติ๊กป่วยนะคะ ติ๊กเดินไปหลังบ้าน แข้งขาไม่ค่อยดี ติ๊กก็เลยเดินไม่ฮอดนะคะ เดินไม่ฮอด ถ่ายคลิปตรงหน้าบ้านให้ดู ขุดคลอง มีทุกอย่างเด้อค่ะ มีของกินทุกอย่างที่อยากกิน อันนี้ หมาก ขามป้อมยักษ์ หมากขามป้อมยักษ์ ปีแล้วได้ผลผลิตแล้ว พร้อมเก็บพร้อมกิน ผักหวานป่านี่ นี่ยังมียอดอยู่ ที่จริงถ้าเลาะเลาะเลาะมันก็ออกยอดตลอด แต่พอดีสุขภาพไม่ดีเนี่ย <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> มะละกอก็เยอะในสวนนะ มะละกอติ๊กเนี่ย ตรงนี้นะมะละกอยาวสุดแนวนู่นเลยนะคะ ทั้งสวนนี่ประมาณ 30-40 ต้น มะละกอนะคะ หน้าบ้านก็มี หน้าบ้านก็มีนะคะ มะละกอ นี่ไผ่ หน้าบ้าน อันนี้ข้างบ้าน ป้า ป้า ว่านไปเอารถปิดประตูให้หน่อย อันนี้ ข้างบ้านติ๊กนะคะ มีทุกอย่างนะคะ ของกินของอะไรติ๊กปลูกไว้หมด ข้างบ้านติ๊กนะคะ นี่มะละกอ มะละกอทั้งสวนนี่ประมาณ 30-40 ต้นนะ พร้อมเก็บผลผลิตหมด หน้าบ้านติ๊กแค่คุณก้าวขาออกจากบ้านนะคะ ขนุนก็อยู่หน้าบ้าน ใบมะกรูด น้อยหน่า มะม่วง ผักหวานป่า หน้าบ้านเลย ก้าวมาไม่ถึง 10 ก้าว คือติ๊กปลูกไว้หมดแล้ว นี่ค่ะมะละกอ ระบบน้ำในสวนโซลาร์เซลล์นะคะ นี่ค่ะ มีแต่แนวอยู่แนวกินเด้อ พี่น้องเอ๋ย มีแต่แนวอยู่แนวกิน นี่ต้นเตี้ยๆก็มี ติ๊กบอกว่า ถ้าเธออยากตายเธอก็ตายซะ แต่มันไม่ยอมตาย มันก็ออกลูกเฉย นู่น เพราะว่าฝนตกบ่อยมากก็เลยไม่ได้ตัดหญ้านะคะ ติ๊กก็เลยไม่เดินนะคะ แล้วสุขภาพก็ยังไม่โอเคนะคะ อันนี้ลองกอง ปีนี้ได้พวงหนึ่งปีแรกนะคะ ทุเรียนนั่น มาเด้อพี่น้องเอ๋ย สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ 0876219839 นะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆ พายุน่าจะเข้าแหละ มืดครึ้มอยู่ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ติ๊กด้วยนะคะ เนาะคนบ้านๆคนแก่บ้านๆทำคลิปเนาะทำคลิปคือตั้งใจทำแบบ อยากขายที่นะคะ โทรศัพท์ก็ดู ถ้ามันมัวๆก็ขอโทษด้วยนะคะ หน้าจอแตก <laughs> นี่ค่ะ โซลาร์เซลล์นะคะ โซลาร์เซลล์สำหรับใช้ในสวนนะคะ ค่ะ ติ๊กนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ 0876219839 เบอร์โทร ที่ดินตรงนี้เป็นโฉนดนะคะ เป็นโฉนด เขตชุมชนนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปา อินเทอร์เน็ต ทุกอย่างพร้อมนะคะ วิวก็สวยข้างหลังนะติดถนนสาธารณะ ติดถนนสาธารณะ วิวภูเขาสวยมากนะคะ มีบักอะไรอ่ะ บักไข่ มีผลไม้บ้านๆ มีบักยาง ก็กำลังปลูกนะคะ มีทุกอย่าง ส้มโอด้วย ส้มโอจนสุกแล้ว ส้มโอทับทิมสยามนะคะ สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ